สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศ ดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจิตอาสาพัฒนาและทำความสะอาด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ วันนี้เมื่อเวลา 15 นาฬิกา นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จิตอาสาพัฒนาและทำความสะอาด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ โดยมีนายชเวงศักดิ์พลเยี่ยม นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสวนพยอม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยภายในพิธี ประธานได้ถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และเปิดกรวยกระทงดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกล่าวเปิดกิจกรรม ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ตลอดจนนำผู้เข้าร่วมพิธีกล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจ พร้อมเพรียงกันจำนวน 3 ครั้ง เมื่อเสร็จสิ้นพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำจิตอาสาพระราชทานทุกภาคส่วน ร่วมกันพัฒนาและทำความสะอาด ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ และลอกท่อระบายน้ำ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศไทยนานับประการ ทรงพระปรีชาสามารถในการปกครองประเทศ โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ อาทิเช่น เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดต่างๆ และทรงเยี่ยมชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นครั้งแรก ณ สำเพ็งพระนคร ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดความขัดแย้งกัน ระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน จนเกือบเกิดสงครามกลางเมือง เมื่อพระองค์ทรงทราบเรื่องจึงทรงตัดสินพระทัยเสด็จพระราชดำเนินสำเพ็ง ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง และพระองค์ทรงพระราชดำเนินด้วยพระบาทเป็นระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้จึงเป็นการประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นให้หมดไป แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง
ไทย และชาวไทยเชื้อสายจีน จนเกือบ
มือลง เรียนเชิญประธานในพิ
พร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อแสดงความกตัญญูก และพระองค์ทรงพระราชดำเนินด้วยพระบาทเป็นระยะทางประมาณ3ประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นให้หมดไป ด้านการศาสนาคม 2489 และเปิดประชุมสภาเทพศิรินทร์ นอกจากนี้พระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนินพระราช
หัวใจเฮ้
เด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบ
ท่านรองสนองคือแบบแข็งมากเลย วัฒนธรรมจังหวัดและไฟฟ้านะคะ ตัวน้ำจะเป็นถ้าเราเข้ามาหันหน้าออกไปนะคะหันหลังสำหรับกิจกรรมขุดลอกท่อระบายน้ำค่ะ
งานของท่านจะสมบูรณ์อย่างยิ่งใหญ่สมภาคภูมิ
ร้อยเอ็ดประชุมคณะทำงานบริหารจัดการข้อมูลและการใช้ประโยชน์จากกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะทำงานบริหารจัดการข้อมูลและการใช้ประโยชน์จากกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ระดับจังหวัดพร้อมด้วยนางสาวสุดาทิพย์มูลอายหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารการบูรณาการแผนและระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ทั่วประเทศเพื่อทำหน้าที่บูรณาการแผนและการเชื่อมโยงระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในแต่ละพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการวางแผนด้านความเรียบร้อยภายในประเทศซึ่งมีการเน้นย้ำให้ทุกจังหวัดสำรวจปรับปรุงและจัดเก็บข้อมูลกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV 20% ของจำนวนกล้องทั้งหมดให้เป็นปัจจุบัน ทางนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV พบว่ามีการนำเข้าข้อมูลไม่ถูกต้องและไม่เป็นปัจจุบัน จึงได้มีข้อสั่งการเร่งรัดให้หน่วยงานแก้ไขปัญหากล้องวงจรปิด CCTV ที่ใช้งานไม่ได้ให้สามารถใช้งานได้รวมถึงให้มีสถานะที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาและต้องมีกล้องที่สามารถทดแทนได้หากเกิดปัญหาขึ้นพร้อมแจ้งส่วนราชการทุกส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกแห่งในอำเภอทุกอำเภอเร่งสำรวจจำนวนและตรวจสอบความพร้อมใช้งานต่อไป
กล้องโทรทัศน์วงจรปิดที่หลายที่ที่ มีปัญหาเกิดขึ้น นะครับ ยกตัวอย่างเราอาจจะมอง ไม่เห็นถึงตัวประเด็นปัญหา
ชุดที่2ก็เป็นคณะกรรมการใช้ประโยชน์นะครับ ในการที่จะใช้ประโยชน์นะครับในการจัดซื้อกรรมการชุดนี้ที่มีขึ้นเนี่ยเพื่อจะให้พวกเรานะครับได้มีข้อมูลด้วยร่วมกันว่าในหลักสมมุติถ้าเกิดเราพูดกันคร่าวๆนะครับก็จะมีระบบอนาล็อกกับระบบดิจิตอลนะครับ ระบบเดิมมีอะไรนะครับแล้วที่จะซื้อใหม่เนี่ยเป็นระบบที่รองรับมีของเทศบาลเมืองแล้วก็ของอบจ.แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลเข้าด้วยกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ายืน
เป็นคำสั่งของคณะกรรมการบริหาร การบูรณาการคณะทำงานชุดนี้ ต้องบอกที่มาที่ไปก่อนว่า เราไม่
ถ้าผมกระทบใจใครผมขอโทษนะครับคือผมมาผมพยายามจะหาข้อมูลตรงนี้ ว่านะครับที่อปทหรือท้องถิ่นนั้นๆที่ดูแลอยู่อาจจะประสบปัญหาว่า1นะครับกรณีที่เกิน 500,000 บาทเนี่ยก็จะต้องเข้าคณะกรรมการชุดนี้นะครับถามว่าทำไมนะครับประโยชน์กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถที่จะสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ
เพราะฉะนั้น ลักษณะของการขับเคลื่อนงาน40กล้อง CCTV
CCTV ทีนี้ อย่างในส่วนของภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จังหวัดร้อยเอ็ดประกาศมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ฉบับที่ 59 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2565 ประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดฉบับที่ 59 เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2565 ให้ยกเลิกประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดฉบับที่ 58 การกำหนดพื้นที่เพื่อวางมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 แบบบูรณาการ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีคำสั่งเรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมพื้นที่เฝ้าระวังสูงและพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวที่ 10/2565 2565 ลงวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 กำหนดให้พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงต้องดำเนินการตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคของศบคกำหนดได้แก่ ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคสถานบริการสถานประกอบการที่คล้ายกับสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะ สถานที่เปิดดำเนินการได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด สนามชนไก่สนามซ้อมชนไก่สนามกัดปลาสนามม้าโต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียดร้านอาหารและเครื่องดื่มให้บริโภคอาหารและเครื่องดื่มในร้านได้จนถึงเวลา 24 นาฬิกาและให้สามารถนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ไม่เกิน 24 นาฬิกาเฉพาะร้านที่ผ่านการประเมิน SSA Plus และอาจจัดให้มีการแสดงดนตรีหรือการแสดงอื่นได้โดยมีผู้แสดงไม่เกิน 5 คน มาตรการนี้ให้ใช้บังคับกับร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันด้วย การจัดประชุมสัมมนาของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนให้ดำเนินการภายใต้มาตรการกำหนดโดยให้มีมาตรการการตรวจคัดกรองผู้เข้าร่วมกิจกรรม กรณีมีบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงจะเข้าร่วมกิจกรรมควรตรวจ ATK ด้วยตนเองก่อนเข้าร่วมกิจกรรม ต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างและหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน ให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจรวมทั้งองค์กรภาคเอกชนพิจารณาแนวทางปฏิบัติงาน Work from Home ตามความเหมาะสม ให้มีการสุ่มตรวจเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรที่จะต้องมาปฏิบัติงานด้วยชุดตรวจ ATK สัปดาห์ละ 1 ครั้งให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจรวมทั้งองค์กรภาคเอกชนเตรียมความพร้อมโดยจัดให้มีระบบศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน มาตรการควบคุมการเดินทางไปศึกษาดูงานการฝึกอบรมนอกเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ให้ส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสถานศึกษาทุกสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหากมีการเดินทางไปศึกษาดูงานเป็นหมู่คณะนอกพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเดินทางกลับมาปฏิบัติงานหรือเข้าพื้นที่จะต้องเข้ารับการตรวจคัดกรอง และเฝ้าระวังพร้อมทั้งตรวจ ATK ด้วยตนเองอย่างน้อย 2 ครั้งห่างกันเป็นเวลา 4 วัน โดยรายงานผลการตรวจให้ผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมทั้งปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวัง การจัดงานบุญตามประเพณีทางสังคม งานศพ งานมหรสพรื่นเริง หรือการจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมาก เช่นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่งงาน งานบุญตามเทศกาล การจัดงานศพ หรือการจัดงานมหรสพรื่นเริง ให้แจ้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกเทศมนตรีในพื้นที่ทราบ และให้พิจารณาระยะเวลาและขั้นตอนการประกอบพิธีกรรมตามประเพณีให้กระชับเหมาะสม หลีกเลี่ยงการจัดเลี้ยงรับประทานอาหารร่วมกัน หลีกเลี่ยงบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากต้องมีการจัดบริการอาหาร ควรจัดเป็นอาหารกล่องหรือเซตบ็อกแจกจ่าย หากผู้ที่มาร่วมงานต่างพื้นที่ให้ดำเนินการตรวจ ATK ด้วยตนเอง หรือมีการตรวจคัดกรองและตรวจวัดไข้ก่อนเข้างาน การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ สามารถดำเนินการได้ภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ให้ขออนุญาตต่อนายอำเภอในท้องที่ โดยให้เน้นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม และให้ดำเนินการภายใต้มาตรการควบคุม และป้องกันโรคโควิด -19 แนบท้ายประกาศฉบับนี้ มาตรการการใช้สถานที่หรือสนามกีฬาเพื่อการแข่งขันกีฬา ประเภทกีฬาในร่มสามารถจัดการแข่งขันได้ โดยจำกัดจำนวนผู้เข้าชมไม่เกิน75%ของความจุสนาม ประเภทกีฬากลางแจ้ง สามารถจัดการแข่งขันได้ โดยให้มีผู้เข้าชมในสนามตามความจุของสนามสำหรับผู้เข้าชมการแข่งขันกีฬาประเภทในร่ม หรือกีฬาประเภทกลางแจ้ง ต้องแสดงหลักฐานว่าได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ หรือมีหลักฐานการตรวจเชื้อโควิด -19 เป็นลบ โดยวิธี RT-PCR ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ก่อนเข้าร่วมกิจกรรม หรือผลตรวจ ATK เป็นลบ มาตรการทางสังคม ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าอย่างถูกวิธีตลอดเวลา และทุกครั้งเมื่อเดินทางออกนอกเคหสถาน หรือที่พำนัก เว้นแต่ขณะออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ โดยให้ทุกภาคส่วนร่วมมือประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้ประชาชนถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน การติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือ Universal Prevention และส่งเสริมหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จัดทำมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting ให้เกิดขึ้นอย่างเคร่งครัด เมื่อพบผู้ไม่ปฏิบัติตามวรรคหนึ่ง ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือน และสั่งให้ผู้นั้นปฏิบัติให้ถูกต้อง ถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติตาม ให้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติมต่อไป มาตรการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวและการป้องกันการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ให้นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวในกำกับดูแลที่มีที่ตั้งสำนักงานอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดหรือนำแรงงานต่างด้าวมาปฏิบัติงานในจังหวัดร้อยเอ็ดสามารถเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวข้ามจังหวัดหรือเดินทางเพื่อกลับที่ตั้งสำนักงานนอกเขตจังหวัดได้ทั้งนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดปลายทางที่จะเดินทางไป มาตรการเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานก่อสร้างกลุ่มแรงงานสถานประกอบกิจการหรือโรงงานให้พนักงานเจ้าหน้าที่และเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อดำเนินการตรวจสอบกำกับดูแลประเมินผลการปฏิบัติงานมาตรการเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานก่อสร้างกลุ่มแรงงานสถานประกอบกิจการหรือโรงงานให้พนักงานเจ้าหน้าที่และเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อดำเนินการตรวจสอบกำกับดูแลประเมินผลการปฏิบัติและให้ข้อเสนอแนะต่อผู้ประกอบการหรือผู้รับผิดชอบในสถานประกอบกิจการหรือโรงงาน เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ตามหลักเกณฑ์และแนวทางที่ทางราชการกำหนดหากมีการแพร่ระบาดในสถานที่ดังกล่าวให้รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อใช้มาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะตามมาตรฐานควบคุมโรคหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติที่สบค และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดต่อไป มาตรการเกี่ยวกับการเดินทางเข้าในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อจากพื้นที่จังหวัดอื่นที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดร้อยเอ็ดให้ดำเนินการดังนี้ ประสานการเดินทางล่วงหน้ากับโรงพยาบาลตามหมายเลขโทรศัพท์ของโรงพยาบาลในพื้นที่เมื่อได้รับการนัดหมายจากเจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด เมื่อเดินทางถึงพื้นที่จะต้องรายงานตัวที่โรงพยาบาลที่พื้นที่หรือตามที่นัดหมายพร้อมแสดงหลักฐานการตรวจและเอกสารที่เกี่ยวข้อง และให้โรงพยาบาลประเมินการรักษาพยาบาล ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำให้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามสถานที่กักกันตัวตามการประเมินของเจ้าหน้าที่ ประชาชนทั่วไปที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือพำนักในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดให้ปฏิบัติตนตามขั้นตอนดังนี้เมื่อเดินทางเข้าพื้นที่ให้รายงานตัวต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสม.หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เพื่อดำเนินการตามมาตรการเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ลงทะเบียนแอปพลิเคชันของจังหวัดร้อยเอ็ดให้สังเกตอาการตนเองเป็นเวลา7วันและตรวจ ATK ด้วยตนเองอย่างน้อย2ครั้งและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด มาตรการเฝ้าระวังและตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่เข้ามาในจังหวัดร้อยเอ็ด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมมือกันในการเฝ้าระวังตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่อื่นที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อป้องกันและควบคุมโรคตามที่ทางราชการกำหนดหากมีความจำเป็นในอำเภอจะพิจารณาให้มีการตั้งด่านตรวจจุดสกัดหรือจุดคัดกรองให้ใช้ดุลพินิจตามความเหมาะสมแต่ต้องไม่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการเดินทางของประชาชนให้พนักงานเจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจตราเฝ้าระวังการปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรการในประกาศฉบับนี้หากพบฝ่าฝืนให้แนะนำผู้เกี่ยวข้องแก้ไข ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 31 รายยังคงรักษาพยาบาล 489 รายเสียชีวิตเพิ่ม 2 ราย สถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ระลอกมกราคม 2565 31 รายผู้ป่วยสะสม 39,968 รายรักษาหายแล้ว 43 รายยังคงรักษาพยาบาล 489 รายเสียชีวิตเพิ่ม 2 รายเสียชีวิตสะสม 244 ราย ยอดผู้ป่วยโควิด -19 ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ดยอดสะสม 53,742 รายไม่พบในเรือนจำเสียชีวิตสะสม 362 ราย ข้อมูลผู้เสียชีวิตจังหวัดร้อยเอ็ดระลอกเดือนมกราคม 2565 ข้อมูลผู้เสียชีวิต 244 รายพบผู้ป่วยเสียชีวิตจาก 19 อำเภอเพศชาย 141 รายเพศหญิง 103 ราย อำเภอที่พบผู้เสียชีวิตสูงสุด 3 อันดับแรกคืออำเภอเมืองร้อยเอ็ด 40 รายอำเภอสุวรรณภูมิ 22 รายอำเภอเกษตรวิสัย 20 รายกลุ่ม 608 จำนวน 231 รายคิดเป็นร้อยละ 94.67 ประวัติการได้รับวัคซีนโควิด -19 กับจำนวนผู้เสียชีวิตไม่ได้รับวัคซีนจำนวน 124 รายคิดเป็น 50.8% ได้รับวัคซีน 1 เข็มจำนวน 23 รายคิดเป็น 9.4% ได้รับวัคซีน 2 เข็มจำนวน 84 รายคิดเป็น 34.4% ได้รับวัคซีน 3 เข็มจำนวน 13 รายคิดเป็น 5.3% ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่รายอำเภอจำนวน 10 อำเภอจาก 20 อำเภอดังนี้อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 1 รายอำเภอจตุรพักษ์พิมาน 6 รายอำเภอพนมไพร 1 รายอำเภอโพนทอง 2 รายอำเภอสุวรรณภูมิ 13 รายอำเภอโพนทราย 1 รายอำเภออาจสามารถ 1 รายอำเภอศรีสมเด็จ 4 รายอำเภอหนองฮี 1 รายและอำเภอทุ่งเขาหลวง 1 ราย และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษณัฐศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ